สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานนะคะ จากรุ่น สิบสอง ลายนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เอ่อ เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ ตามช่องเสียบด้านหลังเลย แล้วก็ใส่ด้ายค่ะ สเต็ปการร้อยด้ายก็คือนี่เลยนะคะ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง เหมือนกันง่ายๆนะคะ ส่วนหมายเลขสาม หมุนวงล้อนะคะ เพื่อที่จะให้หมุนวงล้อเพื่อที่จะให้ตัวนี้เขาขึ้นมาด้านบนให้เราร้อยได้ง่ายๆนะคะ วิธีการก็ดึงด้ายอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงเข้ามาให้อยู่ในช่องนี้นะคะ จะไปในทิศทางขวาไปซ้ายเสมอนะคะ แล้วก็ลงมาที่หมายเลขสี่ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ วิธีการร้อยช่องนี้เล็กๆนะคะ ง่ายๆ เราอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ส่วนการร้อยเข้าเข็มก็เลื่อนเข็มขึ้นมานะคะ แล้วก็สอดด้ายเข้าไปเลย